ถ้าเราพูดถึง hanzo นะครับ หลายคนเนี่ยจะจำได้ว่าเขาเป็นนินจาที่แยกร่างได้ฆ่าแล้วก็หนี แต่จริงๆแล้วนะครับ hanzo คือหนึ่งในตัวละครที่แบกรับบาดแผล และก็ความเจ็บปวดของดินแดนคาเดียริเวอร์แลนด์เอาไว้ทั้งชีวิต เขาไม่ได้เริ่มจากการเป็นปีศาจตั้งแต่แรกนะครับ แต่เริ่มจากการเป็นศิษย์ของสกาเลตชาโดสำนักนินจาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องดินแดน และสิ่งที่ทำให้เขาเป็นตัวร้ายในสายตาทุกคนนะครับ ไม่ใช่ความกระหายเลือด แต่คือเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ คลิปนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของ hanzo ตั้งแต่ก่อนจะถูกเรียกว่าอาคุมะนินจา หรือนินจาปีศาจไปจนถึงวันที่เขาตัดสินใจหันหลังให้กับทุกอย่าง ถ้าคุณคิดว่า hanzo เป็นแค่ตัวร้าย ฟังคลิปนี้ให้จบ และคุณอาจจะมองเขาไม่เหมือนเดิมอีกเลย สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4M นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมดำดิ่งไปสู่เรื่องราวของตัวเกม Mobile Legends นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลยครับ เติมเพชรราคาถูกคุ้มแบ่งจ่ายได้ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้านลุ้นรับเพชรที่ LINE @Richman Shop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์และมีของรางวัลรวมตลอดทั้งไลฟ์มูลค่ารวมกว่า 40,000 บาท แล้วมาลุ้นร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องราวของ hanzo นะครับ เนื้อหาที่คุณผู้ชมจะได้ยินต่อจากนี้เนี่ยผมไม่ได้แต่งขึ้นมาเองหรือว่าเล่าเอามันแบบมั่วๆนะครับ ผมเอาข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับมานั่งเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ไม่ได้แต่งเติมอะไรนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับอ้างอิงมาจากเนื้อเรื่องในเกม Mobile Legends เป็นหลัก ทั้งข้อมูลตัวละครในเกม เนื้อหาจากเว็บ Official แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในเว็บ Mobile Legends Fandom นะครับ โอเค จากตรงนี้เรามาเริ่มเรื่องราวของ hanzo กันจริงๆเลย ในอดีตก่อนที่ Scarlet Shadow จะถูกจัดตั้งอย่างเป็นระบบ มีพลังอสูรตนหนึ่งเกิดขึ้นในคาเดียริเวอร์แลนด์ พลังนี้ไม่ได้มีร่างกายถาวรและไม่ได้ยึดติดกับภาชนะใดภาชนะหนึ่ง การทำลายร่างที่มันสิงอยู่ไม่ได้ทำให้มันหายไป แต่ทำให้พลังกระจัดกระจายและแทรกซึมเข้าไปในสิ่งมีชีวิตอื่นๆแทน ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มีการออกล่า นินจาในยุคนั้นพบว่าการต่อสู้แบบเดิมทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลง และการปล่อยพลังนี้ไว้โดยไม่มีการควบคุมจะทำให้ดินแดนค่อยๆสูญเสียเสถียรภาพ จากปัญหาที่ไม่สามารถทำลายพลังอสูรได้โดยตรง จึงเกิดแนวคิดในการสร้างภาชนะที่สามารถดึงพลังนั้นออกจากโลกและกักมันไว้ในจุดเดียว ดาบเอเมะโนบาฮาคิริถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดนี้ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกักเก็บพลังอสูรและบีบอัดมันให้อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถแพร่กระจายได้ เมื่อดาบถูกใช้งานครั้งแรก พลังอสูรถูกดึงเข้าไปภายใน และโลกภายนอกกลับเข้าสู่สภาพที่ควบคุมได้อีกครั้ง แต่สิ่งที่ผู้สร้างสามารถค้นพบได้หลังจากนั้น คือพลังที่กักเก็บไว้ภายในไม่ได้สลายไป มันเพียงถูกอัดแน่นและพยายามฝืนผนึกจากภายในอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไป ผนึกของดาบเริ่มแสดงสัญญาณเสื่อม หากไม่มีแรงถ่วงเพิ่มเติม พลังอสูรจะค่อยๆรั่วไหลกลับเข้าสู่โลก วิธีเดียวที่ใช้ได้ผลคือการเติมพลังชีวิตเข้าไปในระบบผนึก เพื่อกดทับและทำให้พลังอสูรอ่อนแรงลง การสังเวยจึงเริ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะดาบต้องการชีวิต แต่เพราะพลังชีวิตของมนุษย์สามารถใช้เป็นตัวถ่วงให้ผนึกทำงานต่อไปได้ การสังเวยถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่เลวร้ายน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับการปล่อยให้พลังอสูรหลุดออกมาอีกครั้ง เมื่อ Scarlet Shadow ถูกจัดขึ้นเพื่อดูแลดาบ การสังเวยถูกจัดการอย่างเป็นระบบ นินจาบางคนถูกเลือก บางคนถูกส่งต่อหน้าที่นี้โดยไม่มีสิทธิปฏิเสธ ข้อมูลที่แท้จริงถูกจัดเก็บไว้โดยเฉพาะผู้อาวุโส และเรื่องราวถูกเล่าต่อในรูปแบบของภารกิจศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องดินแดน เมื่อเวลาผ่านไป การหายไปของนินจาถูกทำให้กลายเป็นเรื่องปกติ และคนรุ่นหลังไม่รู้เลยว่า การเสียสละเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับดาบโดยตรง ผู้เล่นเป็นหนึ่งในนินจาที่เริ่มตั้งคำถามกับระบบ เขาเป็นคนที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาบ การสังเวย และสภาพจริงของผนึกไว้ในบันทึกลับ โดยไม่มีเจตนาทำลายสำนัก แต่ต้องการให้ความจริงยังคงอยู่ถึงแม้ไม่มีใครกล้าพูดถึง บันทึกนี้ไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะ และถูกเก็บไว้ในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก เพื่อรอวันที่ใครบางคนจะพบมัน และตัดสินเองว่าจะทำอย่างไรกับความจริงนั้น ถึงแม้ว่าระบบการสังเวยจะช่วยยืดอายุผนึกของเอเมะโนฮาบาคิริออกไปได้ แต่ปัญหาหนึ่งที่ Scarlet Shadow ไม่อาจแก้ไขได้ คือไม่มีมนุษย์คนใดสามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้โดยไม่ถูกผนึกอสูรกลืนกินในระยะยาว ผู้ถือดาบส่วนใหญ่จะเสื่อมสภาพทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรวดเร็ว จนต้องถูกกำจัดหรือถูกส่งต่อไปเป็นส่วนหนึ่งของการสังเวยเสียเอง จากการสังเกตและบันทึกของคุเรนพบว่าดาบไม่ได้ต่อต้านทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน บางคนสามารถทนต่อแรงกดดันและพลังอสูรได้นานกว่าปกติ ราวกับว่าร่างกายและจิตใจของพวกเขามีช่องว่างบางอย่างที่ทำให้พลังไม่ล้นทะลุออกมาในทันที สคาเลตชาโดว์เริ่มเฝ้าสังเกตนินจารุ่นใหม่อย่างเงียบๆ โดยเฉพาะผู้ที่มีความสามารถในการแยกสติออกจากความเจ็บปวด ผู้ที่สามารถต่อสู้ได้แม้ร่างกายจะใกล้พังทลาย และผู้ที่ไม่ยึดติดกับตัวตนของตัวเองมากนัก เพราะคนเหล่านี้มีแนวโน้มจะเป็นภาชนะชั่วคราวของดาบได้ดีกว่าผู้อื่น การคัดเลือกนี้ไม่เคยถูกประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้การฝึก การทดสอบ และภารกิจที่อันตรายผิดปกติ เพื่อดูว่าใครจะรอด ใครจะฟัง และใครคือคนที่ดาบไม่ปฏิเสธตั้งแต่แรกที่สัมผัส และนี่คือช่วงเวลาเดียวกันกับที่เด็กคนหนึ่งใน Scarlet Shadow เริ่มแสดงคุณสมบัตินั้นออกมาทั้งหมดโดยไม่รู้ตัว เด็กคนนั้นมีชื่อว่า hanzo ไม่ได้ถือกำเนิดมาในฐานะทายาทหรือผู้ถูกคาดหวัง เขาเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่ถูกเก็บมาเลี้ยงในระบบ Scarlet Shadow ตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ ไม่รู้ชื่อพ่อแม่ ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากนครไหน รู้เพียงแค่ว่าเติบโตมากับการฝึก การเชื่อฟัง และความเจ็บปวดที่ถูกสอนให้มองว่าเป็นเรื่องปกติของการมีชีวิตอยู่ เขาอยู่ภายใต้การดูแลของ Shadow Set สำนักที่เน้นการฝึกพลังภายใน การควบคุมลมหายใจ การแยกสติออกจากร่างกาย และการใช้พลังชีวิตโดยตรงมากกว่าการพึ่งพาอาวุธหรือกลไกนินจาแบบสกาเลตเซสซึ่งนั่นมันทำให้ hanzo เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เงียบ และโดดเดี่ยวกว่านินจาในรุ่นเดียวกัน สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างไม่ใช่พรสวรรค์ด้านความเร็วหรือว่าเทคนิค แต่คือความสามารถในการตัดขาดความรู้สึกเจ็บปวดออกจากการตัดสินใจ ร่างกายของเขาทนต่อการฝึกหนักได้ผิดปกติ จิตใจของเขาไม่สั่นไหวแม้ต้องทำสิ่งที่คนอื่นนั้นลังเล และตัวเขาไม่เคยตั้งคำถามกับคำสั่งในเชิงอารมณ์ แต่จะจดจำมันไว้ในเชิงเหตุผล คนรอบตัวมองว่า hanzo เป็นนินจาที่ว่างเปล่า ไม่มีความทะเยอทะยาน ไม่มีความผูกพัน ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนใดๆ แต่ในสายตาของคนบางคน ความว่างเปล่านั้นคือพื้นที่ที่อันตรายที่สุด คูเลนไม่ใช่อาจารย์โดยตรงของ hanzo แต่เป็นนินจารุ่นก่อนหน้าที่มีภารกิจดูแลและการคัดกรองนินจาในชาโดว์เซต เขาเป็นคนที่รู้จักโครงสร้างของสกาเลตชาโร่ดีกว่าคนส่วนใหญ่ และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับดาบเอเมะโนฮาบาคิริรวมถึงระบบการสังเวย คูเลนเป็นคนแรกที่สังเกตว่า hanzo ไม่เหมือนคนอื่น ไม่ใช่เพราะว่าเขาแข็งแกร่งกว่า แต่เป็นเพราะเขาไม่แสดงอาการต่อต้านพลังที่กดทับร่างกายและจิตใจแบบที่ควรจะเป็น ในการฝึกที่นินจาคนอื่นแสดงถึงความเครียด ความหวาดกลัว หรือความโกรธ hanzo กลับเงียบลงเรื่อยๆราวกับว่ากำลังปรับตัว ไม่ใช่กำลังฝืน คูเลนไม่เคยบอกความจริงทั้งหมดกับ hanzo แต่คูเลนเริ่มทดสอบกับเขาในแบบที่ต่างออกไป ภารกิจที่ต้องแยกร่างกับสติ การฝึกที่บังคับให้ใช้พลังชีวิตเกินขีดจำกัด ซึ่งการฝึกนี้อยู่ใกล้กับพื้นที่ต้องห้ามที่ผนึกดาบได้ถูกเก็บไว้ เพื่อดูปฏิกิริยาของ hanzo สิ่งที่คูเลนพบก็คือ hanzo ไม่ถูกผลักออกจากออร่าดาบเหมือนกับคนอื่น และในบางครั้งพลังรอบดาบกลับนิ่งลงเมื่อ hanzo อยู่ใกล้ๆ ราวกับว่ามันรับรู้การมีอยู่ของเขาสำหรับสกาเลตชาโดว์นี่คือข้อมูลที่มีค่า สำหรับคูเลนนี่คือสัญญาณเตือน และสำหรับ hanzo นี่คือช่วงเวลาที่เขาเริ่มรู้ตัวว่าสำนักที่เขาเชื่อฟังมาตลอดกำลังปิดบังบางอย่างไว้จากเขา ก่อนที่ hanzo จะถูกพาเข้าใกล้กับดาบเอเมะโนฮาบาคิริ สิ่งที่สกาเลตชาโดประเมินไม่ใช่ความแข็งแกร่งของเขา แต่เป็นโครงสร้างการมีอยู่ที่แตกต่างจากนินจาคนอื่นตั้งแต่ต้น นินจาส่วนใหญ่ในสำนักเงาใช้พลังชีวิตผ่านอารมณ์และสัญชาตญาณ ความโกรธและความกลัว ความมุ่งมั่นจะเป็นตัวเร่งให้พลังภายในนั้นถูกดึงออกมา แต่ hanzo ไม่เคยใช้วิธีเหล่านั้น เขาไม่ผลักพลังออกมา และไม่ฝืนร่างกายให้ทำเกินขีดจำกัด เขาเลือกจะปล่อยให้พลังไหลผ่าน เหมือนร่างกายนี้เป็นเพียงทางผ่านเท่านั้น ไม่ใช่ศูนย์กลางของเจตจำนง ความสามารถนี้ทำให้ hanzo แยกการรับรู้ออกจากตำแหน่งของร่างกายได้ตั้งแต่ยังไม่รู้ตัว ในภารกิจลอบสังหาร เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำแม้จะบาดเจ็บหนัก ในการฝึกนี้ทำให้คนอื่นหมดสติ hanzo กลับยังควบคุมการตัดสินใจได้อย่างชัดเจน ราวกับว่าสติของเขาไม่ได้ถูกผูกติดกับร่างกายทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่เขาสามารถใช้เทคนิคที่คล้ายกับการแยกร่างได้โดยไม่ต้องอาศัยพิธีหรือพลังภายนอก เขาไม่ทิ้งร่างกายไว้เบื้องหลัง แต่ลดความสำคัญของมันลงชั่วขณะทำให้การโจมตีของเขาอ่านจังหวะได้ยาก และการตอบสนองของเขาไม่สอดคล้องกับความเสียหายที่ได้รับ ช่วงเวลาที่ชื่อของ hanzo ถูกเอ่ยขึ้นในหมู่ผู้อาวุโส ไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว แต่มาจากปัญหาที่สะสมต่อเนื่องยาวนานผนึกของเอเมะโนฮาบาคิริเริ่มไม่ตอบสนองต่อการสังเวยในแบบเดิม พลังชีวิตที่ถูกป้อนเข้าไปยังคงถูกดูดกลืน แต่แรงกดทับที่ควรจะเกิดกลับลดลงเรื่อยๆ ราวกับว่าพลังอสูรภายในดาบกำลังปรับตัวและเรียนรู้ที่จะทนต่อระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมมัน ซึ่งนั่นทำให้สกาเลตชาโดต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่อยากยอมรับ การสังเวยอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป ดาบไม่ได้ต้องการพลังชีวิตเพิ่ม แต่มันต้องการโครงสร้างบางอย่างเพื่อยึดเกาะ สิ่งที่สามารถรับแรงกดดันจากภายในได้โดยไม่แตกสลายเหมือนภาชนะชั่วคราวในอดีต ในช่วงเวลาเดียวกันรายงานจาก Shadow Set หรือว่าสำนักเงา เริ่มสะท้อนข้อมูลที่ผิดปกติ นินจาคนหนึ่งสามารถอยู่ใกล้พื้นที่ต้องห้ามได้นานกว่าคนอื่น โดยไม่แสดงอาการต่อต้านพลังทางจิต และการฝึกในเขตที่มีออร่าของดาบรั่วไหลออกมาเล็กน้อย ซึ่งควรทำให้สติของผู้ฝึกสั่นคลอนกลับไม่ส่งผลต่อเขาในระดับเดียวกัน เด็กคนนั้นคือ hanzo เดิมที hanzo ถูกเรียกตัวมาเพียงเพื่อยืนยันข้อมูล เขาไม่ได้ถูกบอกความจริงเกี่ยวกับดาบ และไม่ได้รับคำสั่งให้ทำอะไรเป็นพิเศษ นอกจากการอยู่ในพื้นที่เดียวกับมัน ภายใต้ข้ออ้างของการฝึกฝนขั้นสูง แต่ทุกช่วงเวลาที่เขาอยู่ใกล้เอเมะโนฮาบาคิริผนึกกลับนิ่งลงเล็กน้อย การไหลวนของพลังภายในดาบลดความปั่นป่วน และแรงกดดันต่อพื้นที่โดยรอบเริ่มเสถียรกว่าที่เคยเป็นมาสคาเลตชาโดจึงเริ่มขยับการสังเกตไปสู่การทดสอบอย่างเงียบๆ ระยะห่างระหว่าง hanzo กับดาบถูกลดลงทีละน้อย ไม่ใช่ด้วยคำสั่งตรงๆ แต่ผ่านการจัดตารางฝึก การเปลี่ยนพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ และการมอบหมายภารกิจบังคับให้เขาอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของผนึกมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ระยะห่างลดลง ดาบตอบสนองดีขึ้น และในทุกครั้งนั้น hanzo ก็สูญเสียความเป็นนินจาไปทีละเล็กทีละน้อยเช่นเดียวกัน สิ่งที่สคาเลตชาโดยังไม่แน่ใจ คือพวกเขากำลังใช้ hanzo เป็นตัวเสริมผนึกหรือว่ากำลังเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของดาบ และนั่นคือครั้งแรกที่คูเลนเริ่มเขียนบันทึกด้วยน้ำมือที่ไม่มั่นคงเป็นครั้งแรก เพราะเขารู้ดีว่าเส้นทางที่ hanzo กำลังถูกพาเดินเข้าไป ไม่มีจุดให้หันหลังกลับอีกแล้ว ผนึกของปีศาจที่อยู่ในดาบไม่ได้แตกในคืนที่ยิ่งใหญ่ และไม่ได้มาพร้อมกับลางร้ายใดๆ มันเริ่มจากความผิดปกติเล็กน้อยที่ผู้อาวุโสไม่สามารถอธิบายได้ พลังอสูรภายในดาบไม่ตอบสนองต่อพิธี และแรงกดที่เคยถูกถ่วงด้วยการสังเวยกลับลดลงอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับว่ามันกำลังรอบางอย่างมากกว่าพลังชีวิต สกาเลตชาโดไม่มีเวลาทดลองอีกต่อไป และเป็นครั้งแรกที่มีความเป็นไปได้ว่า หากปล่อยไว้ ดาบอาจแตกผนึกเองโดยไม่มีตัวกลางใดๆ ชื่อของ hanzo ถูกเรียกขึ้นมาในคืนนั้น ไม่ใช่ในฐานะการทดสอบ แต่ในฐานะทางเลือกสุดท้าย hanzo ถูกพาเข้าไปในห้องผนึกโดยตรง พร้อมคำสั่งเดียวที่ได้รับก็คือ จับดาบและอย่าปล่อยมือ ไม่มีใครบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่มีใครบอกเขาว่าคนก่อนหน้าเผชิญกับชะตากรรมแบบใด hanzo เข้าใกล้ดาบเอเมะโนฮาบาคิริด้วยความรู้สึกที่ต่างจากทุกครั้งก่อนหน้า ครั้งนี้เขาไม่ได้ถูกเรียก ไม่ได้ถูกสั่ง และไม่ได้ถูกหลอกให้เชื่อในอุดมการณ์ใดๆ เขาแค่ยืนอยู่ตรงหน้าดาบต้องสาปที่สกาเลตชาโดพยายามปิดผนึกมาตลอดหลายชั่วอายุคน และตระหนักว่าหากมีใครต้องรับบาปแทนระบบนี้ต่อไป คนคนนั้นควรจะเป็นเขาเอง ทันทีที่มือของเขาสัมผัสดาบ สิ่งที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ใช่พลัง แต่มันคือความทรงจำ เสียงของนินจาที่ไม่เคยมีชื่อถูกเรียกอีกครั้ง เด็กฝึกที่หายไปจากบัญชีรายชื่อ ภารกิจที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อให้ล้มเหลว และพิธีกรรมที่ถูกเรียกว่าการรักษาสมดุล ทั้งหมดซ้อนทับกันจน hanzo แยกไม่ออกว่าอันไหนคืออดีต อันไหนคือปัจจุบัน ในความทรงจำของ hanzo ในตอนนี้ เขาเห็นผู้อาวุโสของสำนักเงาใช้ดาบนี้เป็นภาชนะดูดกลืนวิญญาณเพื่อยึดอำนาจของตัวเอง เห็นการคัดเลือกคนที่เหมาะที่จะถูกสังเวย เห็นการโกหกที่ถูกส่งต่อในนามของการปกป้องคาเดียริเวอร์แลนด์ และในทุกภาพที่เขาเห็นไม่มีครั้งไหนเลยที่การเสียสละมีการสมัครใจ ดาบไม่ได้ควบคุมเขา ตรงกันข้ามเลยมันเหมือนกำลังคืนความจริงทั้งหมดให้กับคนที่ยอมรับมันได้ พลังของ hanzo ที่เคยฝึกมาอย่างยาวนาน การแยกร่างวิญญาณออกจากร่างกาย การเคลื่อนไหวที่ไม่ยึดติดกับสสาร และความสามารถในการดำรงอยู่ระหว่างเส้นแบ่งของชีวิตกับความตายทำให้เขาเป็นภาชนะที่ดาบนี้ไม่เคยมีมาก่อน เขาไม่แตกสลายเหมือนกับคนก่อนๆ เมื่อ hanzo ก้าวออกจากเงา ผู้อาวุโสคนแรกที่ล้มลงคือผู้ดูแลพิธีสังเวย คนที่รู้ว่าดาบนี้ต้องแลกกับวิญญาณกี่ดวง และยังคงเลือกใช้มันต่อไป เอเมะโนฮาบาคิริดูดกลืนวิญญาณนั้นอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงร่างที่ไร้วิญญาณของผู้อาวุโส คนถัดมาที่ hanzo จัดการคือผู้วางแผนภารกิจลวง เขาไม่ได้ถูกฟัน แต่ถูกฉีกวิญญาณออกจากร่างโดยตรง ทิ้งให้ร่างกายทรุดลงราวกับว่าเป็นเพียงเปลือกที่ถูกทิ้ง ความโกลาหลในตอนนั้นไม่ได้ยืดเยื้อ เพราะคนที่เหลือเข้าใจในทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่ใช่นินจาที่หลุดออกจากการควบคุม แต่คือผลลัพธ์ของทุกการตัดสินใจที่สำนักพยายามปกปิดมาตลอด hanzo ไม่ได้สังหารทุกคน เขาเลือกเฉพาะผู้ที่รู้ความจริงทั้งหมด และยังยินดีปล่อยให้มันดำเนินต่อไป เมื่อค่ำคืนนั้นสิ้นสุดลง สกาเลตชาโดไม่ได้ถูกทำลายจากภายนอก ดาบต้องสาปไม่ถูกผนึกอีกแล้ว และ hanzo ก็ไม่อาจกลับไปเป็นนินจาธรรมดาได้อีกเช่นเดียวกัน ตั้งแต่วินาทีนั้นเขาไม่ใช่ศิษย์ไม่ใช่ผู้ทรยศ และไม่ใช่ปีศาจตามนิยายของใคร เขาคือบาดแผลที่ระบบนี้สร้างขึ้นมา และไม่มีวันเยียวยาได้อีก หลังจากคืนนั้น hanzo ไม่ได้หายไปเพื่อหลบหนี เขาออกจากคาเดียริเวอร์แลนด์เพราะรู้ว่าการอยู่ใกล้สำนัก จะทำให้ดาบถูกดึงกลับเข้าสู่วงจรเดิม ไม่ว่าผู้ครอบครองจะเป็นใครก็ตาม เส้นทางที่เขาเลือกคือชายขอบดินแดน สถานที่ที่อำนาจของสำนักเอื้อมไม่ถึง และความจริงไม่จำเป็นต้องถูกตกแต่ง ในช่วงเวลานั้น hanzo ไม่ได้ฆ่าอย่างไร้ทิศทาง เขาไม่แตะต้องชาวบ้าน ไม่แตะต้องนินจาที่ไม่รู้ความจริง และไม่ตอบโต้การไล่ล่าที่เกิดขึ้นจากคำสั่งลอยๆ คนที่ตายมีเพียงคนกลุ่มเดียว คือผู้ที่รู้ว่าดาบต้องแลกกับอะไร และยังคงพยายามตามหามันเพื่อสร้างระบบสังเวยขึ้นมาใหม่ ส่วนอดีตผู้อาวุโสที่หลบหนี ผู้ดูแลพิธีที่แยกตัวออกจากสคาเลตชาโดและคนที่เริ่มคัดเลือกเหยื่อรอบใหม่ ทุกคนถูกจัดการอย่างเงียบงัน วิญญาณถูกดึงออกก่อนที่เสียงร้องจะเกิดขึ้น เพราะ hanzo ไม่ต้องการให้ความกลัวแพร่กระจาย เขาต้องการให้ความจริงหยุดอยู่ตรงนั้น นินจาที่ถูกส่งไปตามล่าเขาหลายคนรอดชีวิต ไม่ใช่เพราะ hanzo อ่อนแอ แต่เพราะเขาเลือกปล่อยไป คนเหล่านั้นกลับไปพร้อมบาดแผล ความเงียบ และเรื่องราวที่อธิบายไม่ได้ การรอดชีวิตของพวกเขากลายเป็นคำเตือนที่มีพลังมากกว่าศพใดๆ และหนึ่งในคนที่ตามรอยเขามาได้ไกลที่สุดก็คือฮายาบุสะ การเผชิญหน้าไม่ได้เกิดจากความท้าทาย แต่มาจากความตั้งใจของ hanzo เอง เขารู้ว่าหากยังมีใครสักคนที่สามารถฟังความจริงได้ คนคนนั้นจะต้องเป็นนินจาที่เติบโตมาในสำนักเดียวกับ hanzo การต่อสู้นั้นเริ่มขึ้นเร็ว และก็จบเร็วเช่นเดียวกัน การโจมตีของฮายาบุสะถูกหลบอย่างแม่นยำราวกับถูกอ่านล่วงหน้า มันไม่ใช่เพราะพลังอสูร แต่เพราะ hanzo เคยฝึกท่วงท่าเหล่านั้นมาก่อนที่ฮายาบุสะจะได้รับอนุญาตให้จับดาบเสียอีก ระยะห่างถูกควบคุม จังหวะถูกตัด และช่องว่างสำหรับการสังหารเปิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่า hanzo ไม่เลือกที่จะใช้มันคมดาบของ hanzo หยุดก่อนที่จะถึงจุดตายทุกครั้ง ไม่ใช่เพื่ออวดว่าเหนือกว่า แต่เพื่อให้ฮายาบุสะมองเห็นว่า หากนี่คือการล่า มันคงจบไปตั้งแต่แรก hanzo บอกเขาว่าดาบไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นปีศาจ ระบบต่างหากที่ต้องการปีศาจไว้รับบาป เขาบอกว่าสำนักไม่เคยขาดคนเก่ง แต่ขาดคนที่ยอมรับความจริง และทุกครั้งที่ใครสักคนเริ่มเข้าใกล้มัน คนคนนั้นจะถูกทำให้มันหายไป เขาไม่ได้ขอให้ฮายาบุสะเลือกข้าง และไม่ได้ขอให้เขาเข้าใจทั้งหมด เขาเพียงบอกว่าถ้าวันหนึ่งเจ้าพบว่าคำสั่งกับความจริงไปคนละทาง อย่ารีบตัดสินใจว่าใครคือศัตรู หลังจากนั้นไม่มีใครพูดอะไร ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบ hanzo เป็นฝ่ายถอยออกก่อน ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะไม่มีเหตุผลให้สู้ต่อ ร่างของเขาค่อยๆจางหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงพื้นที่ว่าง และคำถามที่ไม่อาจถูกลบด้วยคำสั่งใดๆ ฮายาบุสะยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่มีศพให้รายงาน ไม่มีชัยชนะให้ยืนยัน และไม่มีคำอธิบายที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ตั้งแต่วินาทีนั้นการล่ายังคงดำเนินต่อไป แต่ในใจของคนคนหนึ่งมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวของ hanzo ถูกเล่าต่อในแบบที่โลกยอมรับได้ง่ายที่สุด เขาถูกจดจำในฐานะปีศาจผู้ทรยศ ผู้สังหารผู้อาวุโส และผู้ครอบครองดาบต้องสาป ชื่อของเขาถูกใช้เป็นคำเตือนและเงาของเขาถูกใช้เพื่อทำให้คนอื่นนั้นเชื่อฟัง สกาเลตชาโดยังคงดำรงอยู่ คาเดียริเวอร์แลนด์ยังสงบ และดาบเอเมะโนฮาบาคิริไม่ปรากฏอีกเลย ทุกอย่างดูเหมือนกลับสู่สมดุล เหมือนระบบได้แก้ไขตัวเองสำเร็จ แต่ความจริงนั้นไม่เคยหายไป มันเพียงถูกผลักให้อยู่ในที่ที่ไม่มีใครอยากมอง ในบางคืน ชาวบ้านนั้นเล่าว่าเห็นเงาหนึ่งเคลื่อนไหวเร็วกว่าลม ผ่านพื้นที่ที่สังเวยเคยเกิดขึ้น และเช้าวันถัดมาจะมีเพียงร่องรอยของคนที่ไม่ควรมีตัวตนอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป ไม่มีศพ ไม่มีคำอธิบาย และไม่มีใครกล้าตั้งคำถามสำหรับคนทั่วไป hanzo คือปีศาจสำหรับสำนักเขาคือข้อผิดพลาด แต่สำหรับดินแดนเขาคือราคาที่ถูกจ่ายไปแล้วตำนานของเขาจึงไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะหรือการให้อภัย มันจบลงด้วยการที่ใครบางคนเลือกที่จะหายไป เพื่อให้โลกไม่ต้องโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีก และตราบใดที่ดาบต้องสาปยังไม่ถูกใช้ตราบนั้นเงาของ hanzo ก็ยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่ และ hanzo ไม่ได้ต้องการให้ใครจดจำ นี่คือเรื่องราวของ hanzo นะครับ จริงๆ รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าพวกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆอะไรพวกนี้ผมก็ได้เอาออกไปนะครับ แล้วก็เอามาเรียบเรียงใหม่ ในตอนแรกเนี่ยผมก็มองว่า hanzo คือปีศาจนะครับ ในตอนที่ยังไม่รู้เรื่องราว เพียงแค่เราเล่นเกมเฉยๆ แล้วก็มองเขาที่ภายนอก แต่ว่าพอมารู้เรื่องราวจริงๆแล้วนะครับ โอ้โห เขายอมเสียสละแล้วก็แบกรับทุกอย่างไว้เอง โคตรฮีโร่ตัวจริงเลยนะครับเอาละครับในคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชื่นชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของตัวละครตัวไหนนะครับ ก็ขอฝากติดตามเอาไว้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมอยากฟังเรื่องราวของตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ